คือวันนี้เริ่มต้นวันมาแล้วรู้สึกหิว ผมเลยลองสร้างแซนด์วิชกินขึ้นมาเล่นๆอันหนึ่ง แต่หลังจากที่ผมสร้างแซนด์วิชแบบ basic อันแรกได้แล้วเนี่ย ผมก็สงสัยว่าไอ้ mod อันนี้เนี่ยมันสร้างแซนด์วิชได้สูงขนาดไหนเชียว ผมก็เลยกลับไปที่โต๊ะสร้างแซนด์วิชใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ยัดไส้ให้แซนด์วิชอันใหม่จนคิดว่ากินไปนี่คือเป็นโรคหัวใจได้แน่นอน แต่หลังจากที่ผมยัดไส้แซนด์วิชไปเกิน10ไส้แล้ว ผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีจำกัด ผมเลยลองหยิบออกมาดูว่าโมเดลเนี่ยมันยังจะเป็นแซนด์วิชสูงๆอยู่หรือเปล่า หลังจากที่เห็นผลงานแซนด์วิชของผม ผมก็รู้สึกว่าถ้าเอาไปตีไข่นี่น่าจะหลับเลยนะครับ และประเด็นคือไอ้แซนด์วิชอันเนี้ยมันกินได้ด้วยนะ หลังจากที่เรากินแซนด์วิชกันเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากไปขับรถเล่นอ่ะ ผมเลยเดินลองไปสร้างรถสวยๆมาคันหนึ่ง และพอสร้างเสร็จผมก็ลองขับออกไปเลย แต่หลังจากขับได้ไปสักพักผมก็มีคำถามว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยมันขับใต้น้ำได้หรือเปล่า ผมเลยลองขับรถลงไปใต้น้ำดูแล้วปรากฏว่าไอ้รถสวยๆคันนี้เนี่ยมันขับใต้น้ำค่อนข้างดีมากเลยครับ และประเด็นคือมันยังจะสามารถขับไต่ขึ้นกลับมาบนบกได้อีกรอบหนึ่งด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่รถคันนี้ทำให้ไม่ได้ ก็คือมันขุดเหมืองให้เราไม่ได้ครับ และเพื่อนของเราก็อยากได้วิธีที่ทำให้ขุดเหมืองได้ง่ายขึ้นด้วย เพื่อทำให้การขุดเหมืองมันง่ายขึ้น เราแนะนำว่าให้ใช้ mod ที่ขุดเหมืองให้เองไปเลย คือเพื่อนๆแค่วางเครื่องขุดแล้วก็วางแหล่งพลังงานให้มัน แล้วเดี๋ยวมันก็จะขุดเหมืองให้เราแบบง่ายๆกันแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าเครื่องมันค่อนข้างขุดช้าไปหน่อย เพื่อไม่ให้เสียเวลาคนเล่นหลังจากนี้ ผมเลยลองไปหาวิธีที่ทำให้มันขุดเร็วขึ้น ซึ่งถ้าถามว่าทำให้ขุดเร็วขึ้นได้หรือไม่ วิธีหนึ่งคือเริ่มเอาที่ขุดเนี่ยไป enhance efficiency ก่อน แล้วก็เอาไปติดตั้งเหมือนเครื่องขุดปกติเลย เท่านี้เครื่องมันก็ขุดเร็วขึ้นกว่าเครื่องเก่าแล้วครับ ดูเหมือนเพื่อนคนต่อไปดูท่าอยากจะแปลงร่าง ผมก็เลยลองแปลงร่างเป็นซอมบี้ดู ไอตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าแปลงร่างเป็นซอมบี้มันก็แค่เปลี่ยนร่างเฉยๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ก็คือเรากลายเป็นซอมบี้จริง ๆ เลย คือตอนเช้าเราก็สามารถติดไฟเหมือนแบบซอมบี้ปกติเลยครับ หลังจากนั้นผมเลยอยากลองเป็นตัวที่บินได้บ้าง แต่พอลองเป็นแล้วมันก็ดันบินไม่ได้ครับ หลังจากนั้นผมก็สงสัยว่าแล้วพวกม็อบที่มันสามารถใช้ skill พิเศษได้อย่างเช่นพวก Invoker เนี่ยเรายังจะสามารถใช้ skill ของมันได้ไหม ผมก็เลยลองเป็น Invoker ดู แล้วก็ลองใช้ skill มันดู ซึ่งนอกจากที่มันจะมีแอนิเมชัน skill เจ๋งๆขึ้นมาแล้ว มันยังใช้ฆ่าสัตว์จริงๆได้ด้วย แล้วทีนี้ดูเหมือนเพื่อนคนต่อไป อยากจะสร้างอาณานิคมเป็นของตัวเอง ขอมาคุณก็ต้องได้เนาะ อย่างแรกเลยก็คือเราควรจะสร้างที่เก็บ supply เป็นของตัวเองก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คุณตั้ง town hall ไว้สักที่หนึ่ง แล้วก็ล่อคนเข้ามาในเมืองของเรา พอเริ่มมีคนเข้ามาในเมืองเนี่ยเราก็จะสามารถสั่งให้เขาสร้างของตามที่เราต้องการได้ อย่างกรณีนี้ผมจะให้สร้างที่พักของนักสร้างก่อน ที่สำคัญเลยก็คือเราสามารถใช้แรงงานของคนพวกนี้ได้ฟรีๆเลย แต่ก็อย่าลืมเอาพวกอุปกรณ์และพัสดุให้พวกนี้ก่อนด้วยนะครับ หลังจากที่เรามีเมืองเป็นของตัวเองแล้ว ต่อไปเราก็ต้องมีอาหารถูกต้องไหมครับ แล้วทีนี้เพื่อนของเราอีกคนนึงเนี่ยเขาอยากได้ mod เกี่ยวกับอาหารและพืชผักเยอะๆ โอเค งั้นผมก็แนะนำว่า mod นี้เนี่ยจะเพิ่มช่วยผักเข้ามาเยอะมาก เช่นพวกผักกาดหรือมะเขือเทศหรืออะไรอื่นๆเนี่ยก็มีเพิ่มมาให้ แล้วผักพวกนี้มันไม่ได้มีเอาไว้ประดับอย่างเดียวนะครับ ทุกคนยังสามารถเอาผักพวกนี้เนี่ยไปต้มในหม้อเพื่อที่จะทำซุปให้ตัวเองกินได้ด้วย หรือใครที่ไม่ชอบกินผัก คุณก็ยังมีเมนูอื่นที่คุณสามารถทำได้บนกระทะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบทำอาหาร คุณจะใช้กระทะผับจีอันนี้เนี่ยไปตีซอมบี้เฉยๆก็ได้นะ หลังจากเรามีอาณานิคมและอาหารตัวเองแล้ว เพราะว่าเราควรจะให้รางวัลตัวเองโดยการสร้างบ้านสวยๆสักอัน และทีนี้เพื่อนเราก็ดูเหมือนอยากจะสร้างบ้านแต่ไม่อยากจะสร้างเอง งั้นวิธีหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถใช้ไอเทมเพื่อให้มันสร้างบ้านให้เราได้เลย ซึ่งก่อนที่เราจะสร้างเนี่ยเราก็สามารถดูก่อนได้ว่าบ้านเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหน แล้วพอเพื่อนๆกดสร้างเนี่ยบ้านมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้ทันทีเลย แต่จากประสบการณ์เลยนะ ก็คืออยากให้ระวังสิ่งสิ่งหนึ่ง คือเวลาเราพยายามไปสร้างอะไรใหม่ๆเนี่ยก็อยากให้บริเวณไอ้ของที่จะสร้างใหม่เนี่ยมันไปทับกับของเก่า เพราะว่าถ้าพลาดแล้วเนี่ยมันจะทำลายสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้ๆมันไปเลยครับอ่ะแล้วทีนี้เพื่อนคนต่อไปเนี่ยดูเหมือนว่าเขาอยากจะได้ซอมบี้ที่โหดขึ้นมากกว่านี้ ก็โอเค งั้นแนะนำว่าให้ลองสู้กับซอมบี้ตัวนี้เลย คือมันเป็นซอมบี้ที่สามารถอยู่ตอนเช้าได้ และที่สำคัญคือมันจะแข็งแกร่งมากเมื่ออยู่ตอนเช้า คือมันจะวิ่งเร็วและถึกกว่าซอมบี้ปกติเยอะครับ จากที่ผมลองเนี่ยผมใช้ดาบ netherite ตีไปประมาณ 5 ที มันยังไม่ตายเลย และมันยังไม่จบเท่านั้นนะ คือพอมันอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยไอซอมบี้พวกนี้เนี่ยมันก็จะไปฆ่าซอมบี้แบบปกติ ซึ่งพอซอมบี้แบบปกติมันตายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นซอมบี้ที่สามารถอยู่ตอนเช้าได้ด้วย แล้วถ้าถามว่าจุดอ่อนของซอมบี้ที่อยู่ได้ตอนเช้าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หนึ่งสิ่งที่ผมเจอเลยนะก็คือคุณสามารถสู้มันได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณไปสู้ใต้ร่ม เพราะมันจะไม่ได้ buff พิเศษที่มันควรจะมี และนอกจากซอมบี้ที่จะโหดขึ้นแล้ว เพื่อนของเราก็อยากได้ความโกลาหลเพิ่มขึ้นมาอีกโอเค ผมจัดให้ คือผมเริ่มเล่น mod นี้มาเนี่ยอย่างแรกที่เห็นเลยก็คือผมเห็นทิศทางลม ซึ่งเข้าใจว่าไอตัวของทิศทางลมอันนี้เนี่ยมันจะบอกทิศได้ว่าความโกลาหลมันกำลังจะวิ่งไปทางไหน หลังจากนั้นผมก็ลองเสกฝนใน mod นี้ดูก่อน แล้วปรากฏว่าฝนที่ผมเสกเนี่ยมันจะอยู่ในบริเวณที่มีน้ำเท่านั้น แต่หลังจากนั้นเนี่ยความโกลาหลก็เกิดขึ้นจริง เพราะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปเสกทอร์นาโดขึ้นมาอันหนึ่ง ซึ่งไอทอร์นาโดอันนี้เนี่ยมันก็กวาดทั้งพวกแบบพวกหญ้าพวกใบไม้แล้วก็พวกม็อบที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยขึ้นไปบนฟ้าหมดเลย และเพิ่มเติมคือทอร์นาโดเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดเดียวนะ เพราะว่าหลังจากนั้นผมก็ไปเสกทอร์นาโดอันใหม่ที่มันใหญ่กว่าอันแรกอีก ทีนี้ตอนนี้เรามีทั้งซอมบี้ที่อยู่ตอนเช้าได้ และความโกลาหลจาก mod ที่แล้ว แต่เพราะว่าเพื่อนของเราคนนี้ไม่อยากให้มันจบเท่านี้ ก็สำหรับ mod นี้เนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะเพิ่มมังกรเข้ามาครับ ซึ่งทีเนี้ยมันก็จะมีรังมังกรของมันเองถูกต้องไหมในรังมังกรเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบของที่ให้เราสามารถเข้าไปขโมยได้ แต่ทีเนี้ยการเข้าใกล้รังมังกรเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่ามันยังจะมีมังกรที่จะคอยฆ่าเรา และถ้าสงสัยว่าไอ้ตัวมังกรเนี่ยมันฆ่ายากขนาดไหน ในคลิปเนี่ยผมใช้เกราะเซต netherite ครบเซตพร้อมดาบ netherite และ Golden Apple แบบ Enchant เนี่ยเพื่อไปสู้มังกร ก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยผมก็ใช้ตัวของ Golden Apple เนี่ยไปทั้งหมด 2 อัน แล้วผมก็สามารถฆ่ามังกรได้ตัวหนึ่ง และเพื่อฉลองความสำเร็จในการฆ่ามังกรได้เนี่ย เวลาคุณฆ่าได้มังกรมันก็จะมีแอนิเมชันนอนตายอยู่ตรงนั้นไปเลย และนอกจากเพิ่มมังกรเข้ามาในเกมแล้วเนี่ย ถ้ามีเผ่ามังกรด้วยก็คงจะดีใช่ไหมครับ ถ้าคิดว่าใช่ คือ mod นี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มเผ่าขึ้นมาหลาย ๆ เผ่าให้กับในตัวเกมของคุณ แล้วแต่ละเผ่ามันก็จะมี skill และ stat ของมันเอง อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมเลือกที่จะเป็น Dragonborn ผมก็จะสามารถที่จะเสกไฟรอบ ๆ ตัวได้ และแถมตัวละครของเราเนี่ยมันยังกันไฟได้ด้วย แต่การมีข้อดีเนี่ยมันก็ย่อมมีข้อเสียถูกต้องไหมครับ ซึ่งสิ่งที่เพื่อนๆต้องแลกเนี่ยก็คือเพื่อนๆจะไม่สามารถว่ายน้ำได้ และยังมีแรงตีที่น้อยลงด้วย และถ้าหากไม่ชอบ mod เผ่าอันนี้เนี่ยทุกคนสามารถลองไปดู mod เผ่าอีกอันหนึงในคลิปหา mod ให้ part 1ก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากเพิ่มโอกาสให้คอมเมนต์ของเพื่อนๆได้ติดในคลิปหน้า ทุกคนสามารถกดสมัคร Membership เพื่อช่วยให้คอมเมนต์ได้ติดในคลิปหน้า และลดโอกาสที่ผมจะไม่เห็นคอมเมนต์นั้นด้วย และทุกคนเหลือเวลาอีก1อาทิตย์ในการเมนต์เท่านั้น